สวัสดีครับ นานๆมาทีนะครับสำหรับ Honda Super Cub นะฮะ วันนี้เข้ามาก็จะเป็นสีแดงขาวนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่ชอบรถทรงแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ลงให้ในโปรโมชั่นเดือนสิงหานะครับ เผื่อมีท่านใดนะครับสนใจนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มี Honda นะฮะ Super Cub ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสีใหม่นะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ แล้วก็รีวิวให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับในรถทรงแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงขาวนะฮะ สีแดงนี้จะเป็นสีแดงออกแดงเลือดหมูนะครับนี่ฮะ แดงตัวนี้จะแดง สว่างกว่า แดงเวฟหนึ่งสองห้านะครับเนี่ยฮะ ตัวนี้แดงหนึ่งสองห้านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแดง Super Cub นะ ผมว่าแดงตัวนี้สวยกว่านะครับนี่ฮะ สีแดงก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะส่วนบังลมก็จะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงคลาสสิกนะครับ เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ชอบทรงสไตล์แบบนี้นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับ Honda Super Cub นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ถ้าเป็นก่อนรุ่นนี้จะเป็นเบาะสองตอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะ ตัวใหม่ก็จะเป็นตอนเดียวเลยนะครับนี่ฮะ เบาะก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีเทานะครับ ก็จะเป็นเบาะยาวเลยนะครับ จะไม่เหมือน ตัวเก่านะตัวเก่าก็จะเป็นเบาะสองตอนนะครับผมนะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับเนี่ยก็จะเป็น Honda Super Cub นะ สีนี้สวยนะครับ สีแดงใหม่ล่าสุดนะครับ Honda Super Cub นี่จะเป็นรุ่นดัมเบรกนะฮะดัมเบรกหน้าหลังเลยจะไม่มีดิสนะฮะ คันที่มีดิสก็จะเป็นเพื่อนๆพี่ๆนะฮะเอาไปแปลงใส่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบคลาสสิกนะฮะก็จะเป็นสีแดงนะฮะไฟเลี้ยวก็เป็น ไฟเลี้ยวแบบธรรมดานะฮะ ตัวนี้ก็รถผลิตวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับนี่ฮะ รถผลิตวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ วันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบเอ็ดนะฮะรถมาถึงนะครับ ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้คือราคาที่ติดมากับรถเลยนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ว่าของเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะครับ ของเรานี่จ่ายรับรถพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเก้ พันเก้าร้อย บาทนะครับของเราจ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะนี่ฮะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะตัวนี้ประหยัดน้ำมันเท่าเวฟหนึ่งสองห้าเลยนะครับผมนะถ้าเป็นเวฟหนึ่งร้อยสิบนี่อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่เจ็ดสิบหกนะฮะส่วน Super Cub ตัวนี้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ นะครับแต่ว่าเครื่องหนึ่งร้อยสิบนะฮะเครื่องหนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับเครื่อง เท่ากับเวฟหนึ่งร้อยสิบเลยนะครับแต่ว่าอัตราประหยัดน้ำมันนี่เวฟหนึ่งร้อยสิบจะประหยัดกว่านิดหนึ่งนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ดัมเบรกหน้าหลังเลยนะครับนี่ฮะ เบรกก็เป็นเบรกแบบสายนะครับตัวนี้จะเป็นสายเบรกนะครับไม่ใช่สายไม้นะครับเพราะว่า Super Cub นี่จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะจะไม่มีสายไม้นะครับ ส่วนยางก็ใช้ของ วี Rubber นะครับขนาดยางนี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะฮะ ขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็เป็น ดุมนะฮะวงล้อซี่ลวดนะครับ นี่ฮะข้างหน้าสวยนะครับไฟหน้าก็จะเป็นแบบไฟหน้าทรงกลมนะครับนี่ฮะไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยว แบบธรรมดาทรงกลมเหมือนกันนะฮะตัวนี้ แอล อี ดี ก็จะเป็นเฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวนะครับส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบหลอดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนอยากใส่ก็ซื้อตะกร้ามาใส่ได้นะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ฮะ Super Cub แล้วก็สติ๊กเกอร์ Honda ตรงนี้นะฮะ เนี่ยสีแดงผมว่าสีแดงนี่สวยนะครับ สวยกว่า แดงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะเพราะว่าสีแดงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่จะเข้มกว่านะครับ วันนี้มีสีแดงนะฮะสีแดงขาวนะฮะของ Super Cub ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์ก็น่าจะตัวเดียวกับตัวหนึ่งร้อยสิบนะฮะแต่ว่าฝาครอบเครื่องยนต์นี้จะเป็นสีเทาเครื่องยนต์ก็หนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับหนึ่งลูกสูบสองวาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่สี่สิบเจ็ดมิลช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะท่อก็จะเป็นท่อตรงนะฮะฝาครอบท่อก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะนี่ฮะ ข้างหลังนะฮะ ข้างหลังระบบเบรกก็จะเป็นดำนะฮะ ข้างหน้าดำนะฮะข้างหลังก็ดำนะฮะ ส่วนวงล้อซี่ลวดเหมือนกันนะขนาดยางนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ นะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับ โช้คก็จะเป็นโช้คแบบชุบโครเมียมนะฮะสปริงอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบโช้คนะครับเนี่ย เป็นโช้ครุ่นรุ่นเก่านะครับเป็นโช้คคลาสสิกนะส่วนมาก Super Cub โช้คเขาก็จะเป็นแบบนี้นะจะไม่โชว์สปริงเหมือนพวกเวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เนี่ยเนื้อสีนะครับก็จะเป็นสีแดงสีขาว สวยนะครับผมว่าสีนี้สวยนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ชอบทรงนี้นะฮะผมว่าก็น่าขี่น่าใช้เหมือนกันนะครับราคาก็พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบตอนนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ เพราะว่าแต่แต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ ราคาไม่เท่ากันนะครับบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะฮะ บางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะครับส่วนที่นี่ก็ ขายนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบก็อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน เก้าร้อย บาทนะครับ จ่าย ห้าหมื่น นี่มีทอนร้อยหนึ่งนะครับสำหรับ Honda Super Cub ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะสีแดงขาวตัวนี้นะสีเขาสวยนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับส่วนเปิดเบาะก็จะเปิดตรงนี้นะฮะ ที่นี่ที่เปิดเบาะนะครับเปิดเบาะแล้วก็ นี่ฮะก็คือเปิดเบาะตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของใต้เบาะนะจะไม่มีที่ใส่ของนะครับเหมือนเวฟนะก็จะเป็นถังน้ำมันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกเบาะอย่างเดียวนะครับส่วนเบาะก็ เป็นเบาะยาวนะฮะ นี่ฮะ กันตกก็เป็นกันตกแบบ ชุบโครเมียมนะฮะนี่ฮะ ก็คือทรงคลาสสิกนะฮะ แล้วก็ไมค์ก็เป็น ไมค์แบบดิจิตอลนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นระยะทางตำแหน่งบอกเกียร์นะครับเกจ์น้ำมันก็อยู่ในนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับผมนะมีทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทขานะครับส่วนกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เนี่ยสีแดงผมว่าสีแดงสวยครับสีแดงนี่สวยมากนะครับ ส่วนกระจกก็เป็นกระจกแบบทรงกลมนะฮะ สติกเกอร์ก็ไม่เยอะนะฮะก็มีแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะฮะ เพื่อนๆพี่ๆว่าสวยไหมครับสีนี้ทรงนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ สนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้นะฮะก็ add ไลน์นะฮะหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นไลน์ผมเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยไปสอบถามนะหรือว่าเคยไปซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ